มีคนหลับ หลับรอรอเหยื่อ ตาเอ๋ ว่าไงเจ้าแก๊ก กระสุน
ร้อยเอ้ย
กระสุนไปแล้ว
รอดยากกว่า Doyser เฮ้ยรอดด้วยวะ
อืม
นี่
มาละ
ทำไมพูดอย่างนั้นล่ะลูก
ด้วย
โอเคครับก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Doyser Channel นะครับ ตอนนี้คุณอยู่กับผมอีกครั้งนะครับ ดอยนะครับ ครับ วันนี้ก็อยู่กับการรีวิว Valor Pass ซีซั่นที่ สามสิบห้า นี้นะครับ ก็เป็นตัวของ skin โมเรนนะครับ อ่า ตูเลน แล้วก็ตัวของ Sinestrea เพนกวินเนาะ ซึ่ง Valor Pass ในรอบนี้เนี่ย ถ้าเราซื้อในคัมภีร์ศักดิ์สิทธิ์ขั้นสูงเนี่ย เราจะได้เวล สามสิบ นะครับ ก็กดซื้อกันตรงนี้เลยนะฮะ หรือใครที่ซื้อในช่วงตอนก่อนหน้านี้เนี่ย มันได้กรอบมาเลยด้วยนะ น่าสนใจมากๆนะครับ ครับวันนี้เราก็จะมารีวิว skin ใหม่ของ Sinestrea นะครับ Beast Gang Penguin เนาะสำหรับคนที่ซื้อล่วงหน้าไปแล้วเนี่ยก็จะได้รับ skin เช่ามาใช้ก่อนนะครับ มาดูว่า skin นี้สวยแค่ไหนสำหรับน้องซินนะฮะ ไปดูกันเลยอะไรครับเนี่ยทอนป่า นี่ผมเล่น rank น้อยไปแล้วครับเนี่ย
ใช่
เขาจ้องจะเล่นคุณเนี่ยเห็นไหม
ก็จ้องจะเล่นคุณเขาเล่นเขาเล่น
จ้องจะ
Holy Summoner ด้วยนะ คือแบบ
เข้ากันตรงไหนอ่ะ
มึงจะ มึงจะมึงจะเล่นทอนโทลี่แหละยิงรัวขนาดเลยนะกระสุนก็มีอยู่ห้านัดปัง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 ไอ้เหี้ยมึงใส่นัดเดียวแล้วกันเนาะไหนๆก็ตีรัวขนาดนั้นละ
เออยิงรัวๆเออยิงยาวๆนัดเดียวยิง
ออกตีเร็วเลยนะ
ยิงเยอะๆออกตีเร็ววะ
ยาว
ออกธนูได้ไม่ต้องออกดามง damage เปลือง
ๆเล่นเราเรียกแบบคนเลวได้ป่าวะ ไหนๆก็เล่นแรงน้อย
ยังไงวะ
อืม
ขโมยบัฟ
แบบไม่ออกรองเท้าไง
ไม่ได้ไม่ได้มึงขโมยมึง
อะไรเงี้ย
ใช่ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่คนเลวของกูคือกูจะออกออฟชิ้นแรกแบบไม่ออกรองเท้าไม่เดินเกมนึกออกไหมอยากจะได้เกิดเร็ว
ขโมย buff กูไม่ได้ อ๋ออ๋อ อ๋อมัน มันมันก็เกิดช้าปะวะ
ๆมันได้ออฟเร็วมันก็เก่งเร็วไง
มัน ใช่เหรอวะกูรู้สึกว่า ออฟนิ่งเป็นไอเทมทำให้เกิดช้า
มันก็หมายถึงว่าเกิดแบบว่า จากห้านาทีก็เป็นแบบไอ้จากเจ็ดนาทีก็เป็นห้านาทีเก่ง
ใช่เหรอวะ
ช่วงหนึ่งกูเล่นตัวเลนกูโดนลอเรียล solo queue รัวๆเลยแม่งกดหัวร้อนแล้วแม่งก็ blink มาใส่หัวกูแบบแบบไม่ต้องคิดอะไรเลยอะ ทุกครั้งที่มีหัวร้อนแม่งกระโดดแล้วกด ulti แล้วก็ไล่ฆ่ากูแบบ แล้วกูเอาหัวร้อนมาไงไม่มี blink หนีมี blink กระโดดได้สองสามที
มันก็มันน่าจะเริ่มที่หัวร้อนมึงนั่นแหละ
ไม่ต้องไม่ต้องหัวร้อนมันเก่งจริงๆนะเว้ยเวลาแบบ
ถอยจ้าถอยจ้าเก็บ
เวลา เวลามันซูมมันแรงดีกูชอบมีความสุขมากเลย
มีความสุขมากเลย เป็นคนชอบสิบเปอร์เซ็นต์นะเฮียเฮ้ยทำไมมันฟามันฟาร์ม
เออแบบ เออแบบ
มันเป็น extra damage
ช้าเหรอวะ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยมันฟาร์มโคตรช้าเลยมา
ใช่
ไม่มีรอง
เมื่อกี้กูเข้าไปป่วนด้วยมันแบบฟาร์มโคตรช้า
มันเป็นทอนไง ความลับคือกูไม่มีรองเท้ากูเลยออน เพราะผมกลับมาแบบว่า เฮ้ยเฮ้ยน่าจะเท่าไหร่
กระสุนปริศนา
เฮ้ย
จะตายหลายรอบปะเนี่ย
ว่ากูต้องออกรองเท้าก่อนว่ะ
ปาด
ผิดแผนมาสงสัยออกไอ้นี่มันไม่ work จริงด้วยว่ะกูไม่เคยลองอยากลองมาเฉย
ปู่มาปู่มาโอ้ยเฮ้ยไปไกลจัง
ๆไม่ปู
มันฟิกมาเลยเหรอ
ปูอะโล
โอ้โห
ปูอะโลแต่ว่า
ตอนแรกนึกว่ามีแค่ปู่
มีหน้ามันเลือดเต็ม
โอ้โห ไอ้เหี้ยผมโดนฟิกใส่แบบตึงๆ
ปู่มึงตายแบบนี้ได้ด้วยเหรอ
คำรามหลังบ้าน
งั้นตอนนี้กูไม่ต้องเอาตัดเลือดป่ะเพราะว่า
ไอ้เหี้ยกูโดนแก๊กระเบิด
ไอ้ไอ้อีทุกครั้งที่โดดไปต้องมีคนตายแต่ไม่รู้นะใคร ส่วนใหญ่เป็นกู
ทุกครั้งมีคนตายจริงฮะดีจริงๆ
จริง
ก็ดีแล้วมีคอนเทนต์ตลอดไม่ว่าจะ ฝั่งไหน
ๆไม่ว่า เออไม่ว่ามันกับเราอ่ะ ต้องมีสักข้างหนึ่งอ่ะ
ไปเคลียร์กลางไป
รออยู่รออยู่
ไปเคลียร์กลางกัน ตายไหม อ้าวลูกเอิญเราอะ
ไป เจ็บ
อืม
เอ๊ะ
โชคดีเป็นออน
เลือดเต็มอยู่นี่นะ
I'm the only one left.
นาวีจะโดนกดนิดหน่อย
ต้องการออก
ไม่เป็นไร
โอ้ยโอ้โหกูแหลกดีไม่ติดอ่ะ เข้าว่ะ
<laughs> จบแล้วทำไมมึงไงว่าจบเวนั้นวะ
ไม่มึงคิดดูดิกูแหลกแบบอยู่ดีๆกระสุนกูวาวเข้าตัว กูอุตส่าห์รอตั้งนาน
Now,
โอเค
อะไรจู เฮ้ยทอนทอน
เรียบร้อยลูกพี่มาลูกพี่จะมายิงฟ้าใส่กู
<laughs> เฮ้ยเฮ้ย
อยู่ใกล้ป้อมไม่ได้เลยเจอทอนเฮ้ยเฮ้ยมีคนมุดมีคนมุดเดี๋ยวดู ตัดกล้องไปที่คนมุด
มีคนหลับ หลับรอรอเหยื่อ ตาเอ๋ ว่าไงเจ้าแก๊ก กระสุน
ร้อยเอ้ย
กระสุนไปแล้ว
รอดยากกว่า Doyser เฮ้ยรอดด้วยเหรอ
อืม
เฮ้ย
มาละ
ทำไมพูดอย่างนั้นล่ะลูก เชื่อมั่นหน่อยสิ
ข้ามอน ข้ามอน
โอ้เพื่อน ผมอุตส่าห์ได้โชว์
เออ
very good
แล้วกูนึก นึกว่ามึงจะไม่รอดแล้วนะ
เฮ้ย แต่เราไม่เชื่อใจไง
เออ เออแต่เราวิ่งไปช่วยอยู่เพราะเราชอบไปเก็บงาน
<laughs> ชอบไปเก็บงาน ชอบไปเก็บงานหรือชอบรัดกูให้พูดอีกรอบ
เออไปไหม เออ ต้องไปเก็บงาน
ชอบนานละกัน
อืม
ตรงตรงดี
What's mine is yours. Uh uh uh. What's mine is yours.
เจ็บ ความนิดน่าจับหน้าทัด
ลำไหนป้อมยาก เออต้องหลบป้อมแล้วต้องหลบเป็นด้วย แรงดีว่ะ
วันมุดๆของ Doyser มันเยอะจังอะลูก
มีป้อมเลยเพื่อน มาแล้ว
ไม่หรอกไปแล้ววะ
ปึ้ง พลาด
เวย
รอ
ละลาย
ปึ๊บ
ไม่ทอนมาไหวมั้ยมันไม่ตาย ทอนเล่นธนูแต่ออกโบเคนมีความขัดแย้งหน่อยๆ
ผมออกทารอนชิ้นแรกพี่ก็สงสัยผมออกมาทำไม
mission ต่อไปครับ หาตังค์ซื้อดาบแดง <laughs>
ผ่านแรงมาก ตั้งแต่ปรับมา
สองช
ไม่
สองชิ้นนี้สามพัน damage
ไม่ความจริงปัญหามันไม่ได้อยู่ที่ปาดแรงมันปาดแรงไม่กลับมาปาดกันไม่ไม่มัน
<laughs> ได้ปาดหรือเปล่า
ไม่มันปรับมาให้กลับมาปาดแล้วกันซีซีได้แม่งคือแม่งคือความเก่ง
เออ มันก็ดีขึ้นเว้ยแต่ว่ายุคสมัยนี้ตัวพิ้วมันเยอะเลยแม่งก็เลยแบบปาดแม่งก็เลยแบบคูดาวน้อยจริงนะแต่ไม่ค่อยได้ปาดนี่แค่
อ่าก็ดี อ่าฮะ
จะตายแล้ววะ เฮ้ยเฮ้ยกูตาย
เฮ้ย
โอเคมีคนตายแทนกูแล้ว
กูเอง
รอรับยีน่าอยู่ข้างๆรอเข้า
คนตั้งเยอะตั้งแยะทำไมฮุกโดนกูวะ
เขาเลือกมึงไง
เออผู้โชคดีนะนะ อือฮึไปละจู้ กดไม่ถึง กระสุน หนา
สุดท้าย
เพื่อเพื่อนร่วง
สู้กันบานๆได้ ยากสุด
ดับเบิลแครี่
ๆมันจะเป็นแคเรียเป็นทอนได้เลย
ต้อง
เขามัวมึงโดนเขาเขามัวถึงแม้ว่าเขาจะไม่รวยแต่เขาก็สามฟ้าได้นะครับ
ต้องรอโดดเหยียบหัว
<laughs>
อืมโดนสามฟ้า easy mode ไปปาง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 หาย
อาวุธแมป
งั้นเอาฟ้าได้นะ
มีคนตั้งป้อมครับ
ใช่เหรอ
เออ
ใช่เหรอ
กูมีแล้วไง พวกกูต้อง split push เหมือนเดิมแหละแล้วก็พวกกูมุดเหมือนเดิมเดี๋ยว
<laughs> ง่ายดี
คอนเทนต์มุดนี่มุดไป
ใช่
มุดแล้วตกเฮ้ย
ไม่พอไม่พอ
ตาย
มาแล้ว ตามค่าหิวเลือด
เฮ้ย มีคนจัดให้
นี่ อุ้ย
อะไรครับเนี่ย
กูอีกแล้วทำไมกูเป็นคนที่โดน ปล่อยกูไป โอ้ยไม่ได้เล่นเลยตายอีกแล้วกลับบ้าน
ปลาทีละครึ่งหลอดมาแล้ว ดาเมจอีก
มันเยอะจังอะตรงกลางได้ปะกลางได้ปะ
มอดาเมจ ได้ได้ได้เดี๋ยวเหยียบให้ เดี๋ยวกูปาดให้ทีหนึ่งคมคม
สวย ต้องถอยแล้ววะที่กูโดนเตะสะเก็ดที่อะไรไม่รู้วะโอ้
โอเคไม่มีคนรับ
my god มีคนตายแน่นอนกูบอกเลย
เชีย ลาก่อน
เออไปเกิด ว่าคันนี้รวยแบบเรือเจ้าสัวเนสวะ
เจอกันเพื่อน
เงินนำสองพันอ่ะเงินนำที่หนึ่งฝั่งเป็นสองพัน
มีคนปั๊มตังครับ
นะครับออกไปดีออกเคียวมา กดเกิด
มึงยังไม่ได้เจ็ดคิวเหรอวะ
ได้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  ทำไมถึงครับ เอามากดดูดเลือดไงชัวร์
อ๋อ
แลกเลือดแบบว่าไม่ต้องใช้ไม่ต้องใช้ความสามารถ มันยากนะเว้ยที่มึงจะแลกเลือดให้ได้แบบจังหวะเลขสวยๆอ่ะ
<laughs> ไม่ออกถ้าเคียวนี่แน่นอน
เออเออถ้าเคียวนี่คือแบบยังไงมึงก็เหลือหนึ่ง แล้วค่อยแลก
แตกเลือดแล้วก็ตุ้ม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 
มักอยากเล่นซักไฟจังอันนั้นแกล้งๆแบบรับฟุกให้มักหน่อย
เนี่ย
Demons kill demons.
ไม่แกล้งละเข้าไปสุดทางละ บาง ตายจริง
โอเค
วิ่งไม่ถึงระยะ
น้อย อะไรเพื่อน
โอ้ย
มาบนว่ะที่ไหน
อุ้ยเรียบร้อย โอ้สกิลไม่
Is yours.
ไปครับ
What goes around comes around.
มันจะป้อมฟรีอีสปอร์ต
หมดไว้
Blood is mine.
ไปแล้ว
อุ้ยจะตาย ในบ่อจะตาย
ไม่กูเกิดที่ตรงนี้โอ้โหโอเค โอเคกูแตก
เรียบร้อย
<laughs> โยน
ถอยไหมเพื่อน กูควรรับไหม
เฮ้ยกันดั้มกูจะยิงป้อมแตกเลยกันดั้ม ไปวะ
กูแค่มารับ
แม่ง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันสวยมันสวยมันเล่นสวยมันเล่นสวย
ดาร์กอะ
เดี๋ยวได้กี่มีดมาสองสิบสามสิบสี่ห้าสิบสี่มีด
ทำจริง
เอาตรงนี้เลยเหรอจะดีเหรอ แปลกๆหรือเปล่า มันฟิกใส่เลย ไม่ทัน
อะไร เป็นกระดากได้อยู่ ไม่มีล้างนะ
เดี๋ยวเราจะไม่เล่นเราจะไปหลอกอันนั้นไปหลอกล่อให้มันไปหาดอยดิ ล่อดิหลอกล่อดิไม่ต้องหลอกล่อมันไปแล้วตอนนี้เทลมา
อืม
เชี่ย
แน่นอน ไง มันแกล้งโยกอยู่แถวๆนี้
ติ๊ก
อืม
ไม่ใช่อะไรกูโดนกระสุนฟ้าแป๊บนึง
โอเค
อะไรวะ
แม่มึงบัง สอนให้มันนะ
อืมเอาไปเลย
ไม่คูดาว แต่ยากจังวะอาจจะต้องมุดอีกรอบ
ผมเป็นบอร์ดให้พี่ได้นะพี่อยากได้บอร์ดไหม เอ้ากูกด Purify เฉยเฮียนึกว่าโดน <laughs> กลัวตาย
โดนนะแต่เยอะเหลือเกินนะ ขอมีแดดเยอะกันแล้วกันนะเดี๋ยวค่อยเข้าไป
มันได้กี่แดดวะ
สองแดดเก็บไว้
สอง
ถ้ามีกอเกิดกันหมดแล้ว ทอนเสียก็เกิด
กูจะเหยียบและปาดทีเดียวตาย
ยีน่ายีน่าไปทำอะไรตรงนั้นลูก
ลุก ลุกขึ้นมาสี่พันสามเอือ
ยีน่ากูไปเคลียร์เวฟกลาง โอเคเรียบร้อยเมื่อกี้ได้อยู่สวยอยู่สวยอยู่มากเล่าเลย
เออ
ตีแก๊กปามีดอัดแนวหลังไอ้เหี้ยทอดล้ม
ต้องการไง มาลูกพี่ต้องการเบาะ
ต้องการต้องการคนล่อต้องการคนล่อ ดึงดูดความสนใจ
ต้องการบอก
มีมจริงตอนนี้ ครับก็เป็นไงบ้างครับสำหรับการรีวิว skin ใหม่ของ Sinestrea นะ Blitzcrank Penguin นะก็เป็น skin ที่สวยมากๆเลยนะครับก็ใครอยากได้มาจับจองก็สามารถมากดซื้อกันได้ใน Valor Pass Season ที่ สามสิบห้า นี้นะครับก็สำหรับ Sinestrea เนี่ยก็ถือเป็นตัวหนึ่งที่ค่อนข้างจะเก่งมากๆในเรื่องของการเก็บ Object Split Push นะครับแล้วก็การดวลตัวตัวเนาะท่าสองมันเนี่ยถ้าเป็นตีระยะใกล้เนี่ยดูดเลือดเร็วมากนะครับมันแบบดูดรัวๆเลยนะครับถ้าเกิดแบบยืนสู้กันเนี่ยดอยเคยเห็นแบบว่าเฟิร์สวันใช้แบบเอา Sinestrea ไปตบหยานได้ด้วยนะยืนตีแบบดูดเลือดชนะเลยอะไรเงี้ยก็ถือว่าเป็นตัวที่น่าสนใจเหมือนกันในการจะเก็บ Object ใหญ่ๆพวก Object สำคัญสำคัญอย่าง Dark เนี่ยก็น่าสนใจมากนะดอยมองว่า Sinestrea เนี่ยถ้าเกิดเล่นเก่งๆนะก็ถือเป็นตัวที่น่าสนใจมากแล้วก็เคาน์เตอร์พวกตัวตัว burst ได้ดีนะ Sinestrea เนี่ยจะไม่ค่อยชอบตัวตัว poke หรือว่าพวกตัว all in แบบหลายๆจังหวะได้อย่างเช่นเจอ Butterfly อะไรเงี้ยแบบถ้าสมมติแบบเราแลกเลือดแล้วมันก็ยังแบบสามารถ คอมโบ ต่อได้เงี้ยเออเราก็จะซวยแต่มันชนะพวกตัว คอมโบ เดียวอย่างเช่นเจอเพนเจอด้วงอะไรเงี้ยตัวของ Sinestrea จะเก่งมากๆนะครับประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับการรีวิวนะครับก็ถ้าเพื่อนชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะจะเป็นกำลังใจคนทำคลิปมากเลยนะฮะส่วนจะมีคลิปอะไรต่อไปนั้นก็ฝากตามด้วยครับวันนี้ผมก็แค่นี้แหละครับสวัสดีครับแล้วเจอกัน